เนื่องจาก Komplete อันนี้เป็น รุ่น S หกสิบเอ็ด Mark ทู อาการคือลิ่ม touching มันดังตลอดนะครับ เบาไม่ได้ เห็นไหมครับ มันดังตลอด วันนี้จะมาลองแก้ดูว่ามันเกิดจากอะไร เดี๋ยวจะลองล้าง touching ดู อันนี้ผมไม่ได้เน้นนะ มันเน้นคนเดียว เออมันไม่ยอมเบา เดี๋ยวจะลองดูนะ ตัวนี้นะ ก็ได้ถอด น็อตออกมาแล้วนะครับ อันนี้เปิดฝาหลังน็อตไปทีละตัวนะครับ แล้วก็ เปิดแผงออก มันจะมีสายแพรอยู่สองเส้นนะครับ ใต้นี้เนาะ ก็ระวังดูตรงสายอื่นด้วยนะครับ ถอดสายแพรออกเราก็จะเจอ แผงของคีย์บอร์ดนะฮะ ไอตัวแผงคีย์บอร์ดนี่มันจะมีสองฝั่งเนาะ ฝั่งที่เป็นถ้าเรากลับกลับด้านแล้วแต่นี้จะเป็นฝั่งที่เป็นเสียงต่ำไล่ยาวมาถึงเสียงสูง ที่ผมเสียก็คือตัวเมื่อกี้นี้ตัวลิ่มนี้ลิ่ม G ลิ่ม G นะครับ ฝั่งนี้ถ้าถ้าจะว่าไปก็เป็นตัวประมาณตัวที่ช่องที่สอง ช่องที่สองก็คือช่องนี้ นี่ฮะก็จะมีลูกยางประกบอยู่ แล้วก็ถอดลูกยางออกมานะครับ เราก็จะเห็นแผง ที่หน้าสัมผัสมัน คอนแทคมันนะฮะดูว่าเป็นยังไง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำความสะอาดกันนะครับ โดยการทำความสะอาดผมก็จะใช้แอลกอฮอล์นะ แอลกอฮอล์ที่ล้างมือนี่ก็ได้นะครับ ที่ไม่มีน้ำหอมนะ แบบไม่มีน้ำหอมนะครับ เช็ดเอาตรงบริเวณหน้าคอนแทคนี้ ก่อน อันดับแรกเช็ด เช็ดดูนะครับถ้ามันมีคราบสกปรกไหม ก็จะดูว่ามีนิดหน่อย นี่ก็จะเป็นตัวคอนแทคมันนะฮะ ก็ใช้แอลกอฮอล์เช็ด เช็ดนะครับ โอ้ดำดำคราบดำดำออกมาเลย เราก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะฮะ แต่ว่าเราลองทำความสะอาดดูก่อน เกิดมันจะได้ผลนะ อันนี้ขั้นแรกแต่สกปรกเลยล่ะ ดำดำ ต้องดูจากวงจรนะดู ไม่มีอะไรแตกนะครับ ไม่มีอะไรแตก ไม่มีอะไรเสีย มีใส่เข้าไปในรู ครับ เจอ trick shot เล็กๆนะครับ ไอตัวลูกยางเนี่ย ตัวตัวจุกเนี่ยครับ มันจะเข้ายากนิดนึง ถ้าเราดึงออกไปแล้วมันจะดันกลับเข้ามายาก แต่ผมก็เห็นว่ามันมีรูอะไรไม่รู้นะครับ ก็เอาไม้จิ้มฟัน เสียบเข้าไป แล้วพยายามเสียบให้เข้ารูนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้ลองแทงแทงเข้ามามันก็จะ หัวมันก็จะแทงออกมานะครับ พยายามอย่าให้มันขาดนะ ถ้าขาดแล้วก็ เสียดายแย่ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวจุกเล็กนี่ด้วยนะครับ จุกเล็กนี่ นะครับ ก็เอาเหมือนเดิมครับ เขาจะมีรูให้ ก็ แทงเข้ามาแล้วก็พยายามยัดเข้ากลับเข้ามาในรูให้ครบทุกรู ตรงจุกเล็กนี้ด้วยนะครับ ไม่งั้นยัดไม่เข้านะครับ ต้องใช้ไม้จิ้มฟันด้วย ก็อย่าทำให้มันทะลุกันแล้วกันนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ซ่อมเสร็จไปเรียบร้อยนะครับ ก็ผมก็ได้ใช้ตัวน้ำยาล้างคอนแทคนี้เพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับ ใส่ใน cotton bud แล้วก็เช็ด เช็ดนะครับ มันก็จะออกดำๆนิดนึงนะฮะ ทั้งตัวลูกยางทั้งตัวหน้าสัมผัสคอนแทคของมันนะครับ ที่เป็นสีดำๆนะ เช็ดเช็ดเช็ดซะ แล้วก็ตอนขากลับ ยัดเข้าไปที่ลูกยางก็ใช้ไม้จิ้มฟันเล็กๆนะครับ ค่อยๆเขี่ยตรงจุกมันเข้าไปด้วยนะฮะ มันจะได้ง่าย ที่สำคัญนะครับ อย่าเสียบสลับนะครับ บางทีลูกยางมันจะมีด้านบนด้านล่างนะครับ ลูกยางมันจะมีด้านบนด้านล่าง ถ้าสลับกันมันเสียงมันจะไม่ออกนะครับ อ่า เขาจะมีด้านบนด้านล่าง ก็สังเกตไอ้ลูกยางข้างๆที่เราไม่ได้แกะออกมานะครับ ว่าตัวไหนที่เป็นด้านบนด้านล่างนะครับ สำหรับลิ่มที่เสียเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นลิ่ม ลิ่มนี้เนาะ ลิ่ม ลิ่ม G ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูลิ่ม G ตัวนี้นะ ที่เสียนะครับ ก็ลองดูแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ลองเสียบเข้าไปกับโปรแกรมเรียบร้อย ลองดูก็แล้วกันนะว่าเสียงเป็นยังไง ปกตินี่ตัวนี้มันจะออกปกตินะ แต่ตัวนี้จะไม่ปกตินะครับ คือกดเบาก็ดัง กดดังก็ดังนะครับ แล้วก็ลองดู อ่า กลับมาปกติแล้ว โอเค โอ้โห ไม่โดดแล้วนะครับ ปกติตัวนี้จะเป็นตัวที่กดเบาแล้วมันไม่เบานะครับ อันนี้เราก็ใช้น้ำยาล้างคอนแทคนะ เช็ด เรื่องง่ายๆนะครับ ต้องอ่ะมีหัวชั่งนิดนึงนะครับ ค่อยๆแกะนะครับ เก็บน็อตไว้ให้ดี แยกประเภทน็อตไว้จะได้ไม่หายนะ อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนว่าทุกทีเป็นยังไงบ้าง ไม่ใช่เราแกะมาแล้วหายแล้วก็ยุ่งนะ ลองลองกดดู อ๋อ ออกทุกลิ่ม อ่า ออกทุกลิ่ม แน่ ปกติตัวนี้นะครับจะเสีย คือกดเบาก็ดัง ทัชชิ่งเสียนะครับ ก็ใช้น้ำยาเช็ดหน่อยนะครับ เมื่อกี้รู้สึกว่ามันจะเหนียวเหนียวนิดนึง อาจ อาจจะเป็นน้ำหกหรืออะไรตกลงไปนะครับ เศษขี้ฝุ่นหรืออะไรสักอย่าง แต่ผมไม่เคยทำน้ำหกนะ แต่รู้สึกมันเหนียวเหนียวนิดนึงนะครับ อาจจะเป็นเศษผม เส้นผม เศษขี้ฝุ่นอะไรเงี้ยครับ ก็ลอง แก้ไขแบบนี้กันได้นะครับ ก็ถือว่าอาจจะเป็นวิทยาทานเล็กๆน้อยๆในการซ่อมนะครับ ตัวนี้ก็คือ Komplete Kontrol เป็น เอส หกสิบเอ็ด Mark ทู นะครับ ของ เอ่อ Native Instrument นะครับ ของยี่ห้อนี้ค่ายนี้ก็ง่ายๆนะครับ เปิดให้ดูแล้วเมื่อกี้ ใส่ลงใส่น็อตอะไรให้ด้วยนะครับ อย่างอื่นก็ปกตินะครับ จอเจออะไรก็ใช้ได้ปกตินะครับ ก็ลองดูนะครับว่า เสียบกลับมาแล้วมันปกติไหมใช้ได้ไหมนะครับ โปรแกรมโปรแกรมอะไรก็ใช้ได้อยู่ไหมอะไรเงี้ยครับ ก็ลองกดดูนะครับ ก่อนจะใส่น็อตนะ ก่อนจะใส่น็อตคืนนะครับ ก็ลองสักนิดนึงก่อน แล้วค่อยขันน็อตทั้งหมดใส่ทีหลังนะครับ โอเค ก็ถือว่าประสบความสำเร็จสำหรับการซ่อมนะครับตัว Komplete ตัวนี้นะครับ เอส หกสิบเอ็ด Mark ทู ของ Native Instrument ตัวนี้นะครับ ในการซ่อม Kontakt จริงหวังว่าจะเป็นวิทยาทานนะครับ ไม่มากก็น้อยให้กับท่านที่อาจจะเจอปัญหาแบบเดียวกับผมนะ ในการซ่อมคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยกันละกันสำหรับคลิปดีๆแบบนี้นะครับนำมาบอกกล่าวกันนะครับ เรื่องซ่อมเรื่องง่ายๆครับ ขอให้แฮปปี้กับการเล่นดนตรีนะครับ สวัสดีครับ